สวัสดีครับ มาถึงขั้นตอนของการทำ Autoship หรือการรักษายอดรายเดือนนะครับ เพื่อดำรงคุณสมบัตินะครับ ให้ท่านมีคะแนนสะสมเพื่อจะทำรายได้ในข้ออื่นๆนะครับ นอกเหนือจากที่ท่านไปแนะนำสมาชิกใหม่ๆแล้วนะครับ ควรจะทำการรักษายอดหรือ Autoship รายเดือนของท่านครับ มาดูตรงที่ Back Office ครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ หลังจากทราบแล้วนะครับ ว่าวันไหนคือวันที่เราจะต้องเข้ามาทำการซื้อซ้ำนะครับ ก็ล็อกอินด้วยรหัสสมาชิกของท่านก่อนนะครับ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วครับ เราจะต้องมาดูครับว่าหน้าแรกนะครับ ไปดูแบบเก่า ว่าถ้ามีคำว่า fail หรือล้มเหลวนะครับ แจ้งเตือนนะครับ ประมาณ เจ็ด วันเท่านั้น ดูจากวันที่ด้านล่างนะครับ วันที่ตรงนี้นะครับ คือวันที่ สิบแปด เดือนหกนะฮะ เขาให้เราต้องเข้ามารักษายอดในครั้งต่อไป แต่ให้จำไว้ครับว่าตัวเลขตรงกลางนี่แหละครับ คือตัวเลขที่เราต้องเข้ามาซื้อในทุกๆเดือนนะครับ คือหลังเที่ยงเป็นต้นไป ก็นับจาก สิบแปด บวกไปอีก เจ็ด วันนะครับ ไม่เกินวันเหล่านั้น โอเคนะครับ ไปต่อกันที่ Autoship เลยครับ เข้าสู่เมนู Autoship ไปที่ Normal Monthly นะครับ คือการรักษายอดแบบปกติรายเดือนครับ จะสังเกตว่าหลายท่านนะครับ ตรงบริเวณด้านนี้อาจจะมี upline นะครับ ของท่านเองได้คีย์สมัครให้ และจะมีสินค้านะครับ ฝังอยู่ตรงนี้ ยังไงก็แล้วแต่ครับ เมื่อเราเข้ามาตรงนี้นะฮะ ให้กด remove ออกครับ พอ remove ออกท่านก็จะเจอพื้นที่ว่างเปล่าตรงนี้นะฮะ จากนั้นครับ เลื่อนเมาส์ลงมาข้างล่างครับ ไปที่ by checking นะฮะ ติ๊กเครื่องหมายถูกที่กล่องนี้ก่อนนะครับ และเลือกสินค้านะครับ ที่ต้องการใช้หรือต้องการทำการรักษายอดหรือ Auto Ship ครับ ยกตัวอย่างคนนี้นะครับ ต้องการซื้อสินค้า หนึ่ง ชิ้นนะครับ เป็นคะแนนทั้งหมด ห้าสิบห้า ซี วี นะครับ ซี วี ดูจากตรงไหนครับ โอเค แล้วก็มาดูตรงท้ายนี่แหละครับ ซี วี ที่เกิดขึ้นนะครับ มีสินค้าดีๆให้เลือกมากมายนะครับ ขั้นต่ำการซื้อนะครับ ก็คือ สามสิบ คะแนน แอดเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ จะมีรายการสินค้าโผล่ขึ้นมาแล้วครับ เป็น Reserve ห้าสิบห้า ซี วี นะครับ แล้วก็ทำการเลือกนะครับว่าจะรับของเองหรือจะให้จัดส่งให้ ถ้าเลือกแล้วนะครับ อย่าลืมกดอัปเดตด้วยนะครับ ถ้าหน้าต่างกลับมาเป็นแบบนี้นะครับ ให้กดที่ normal monthly อีกทีนึงครับ จากนั้นไปทำการชำระเงินครับ อัปเดต credit card ก็คือท่านต้องฝังบัตรเครดิตลงไปนะฮะ ในทุกๆเดือนจะมีการส่งสินค้าให้อัตโนมัติ แต่ก็จะทำการตัดบัตรเครดิตท่านทุกๆเดือนนะครับ ฉะนั้นเราก็อาจจะไม่ต้องทำถึงวิธีนี้นะฮะ ไปที่ตรงปุ่มข้างล่างครับคำว่า create ดีกว่าครับ ท่านใดนะฮะ ท่านใดที่คลิกรับสินค้าด้วยตัวเองครับ ก็อาจจะใส่ที่อยู่นะครับ คร่าวๆไปนะครับ เพื่อให้เป็นความรวดเร็วนะฮะ จากนั้นกด submit แต่สำหรับท่านที่จะต้องส่งสินค้าถึงที่บ้านเลยนะฮะ แนะนำให้พิมพ์ข้อความนะครับที่อยู่ให้ชัดเจน โดยเฉพาะเบอร์มือถือนะครับ ซึ่งจำเป็นมากเพราะระบบขนส่งเราที่นี่จะส่งให้ท่านนะฮะ โดยทางผู้แทนการส่งนะครับ ไม่ใช่ไปรษณีย์มาเลือกวิธีการจ่ายตังค์ครับ ท่านจะเลือกแบบ credit card หรือจะโอนเงินเข้าบริษัทนะครับ ใครที่เลือก credit card นะครับ ก็สามารถทำรายการต่อได้เลย กดส่งอีกทีครับ แต่ถ้าไม่มีบัตรเครดิตครับ แนะนำให้ไปเปิดบัญชีนะครับของธนาคารกรุงเทพ และเปิดบัตร เอ ที เอ็ม หรือบัตรเดบิตธนาคารกรุงเทพ ก็จะใช้ได้เหมือนกับบัตรเครดิตเลยนะครับ ตัวเลขด้านล่างครับ ให้กรอก เลขที่บนบัตรของวีซ่าของท่าน สิบหก หลักนะครับ รหัสบัตรเหล่านี้นะครับ ในระบบจะไม่จำนะฮะ จะไม่จำ จะเป็นการซื้อเป็นรายครั้งๆไป เมื่อท่านกรอกข้อมูลบัตรเครดิตเสร็จแล้วนะครับ ก็กด Submit ก็เป็นการสิ้นสุดการสั่งซื้อในระบบ Autoship ครับ เอาละครับ หลังจากที่กด Submit แล้วนะครับ จะมีเลขที่ Order นะครับ หลายหลักด้วยกันนะฮะ ยาวๆอยู่บริเวณด้านนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าสิ้นสุดนะครับ การทำ Autoship แต่ถ้าท่านต้องการที่จะดูหลักฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบแจ้งราคาสินค้านะครับ ก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้ทำการสั่งซื้อไปแล้วนะครับ ตอนแรกจะเป็นล้มเหลวอยู่ ตอนนี้คือประสบความสำเร็จแล้วนะครับ การ Autoship มีผลกับการรับรายได้นะครับ อย่าลืมทุกๆวันที่ท่านต้องรักษายอด อย่าให้เกิน เจ็ด วันนะครับ และไปที่ช่องทาง Autoship ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ